เออเนี่ย มาซื้อ ข้าวต้มผัด อยู่ตรงหลังเส้นเทศบาล
หน้าเทศบาล หน้าเทศบาล
ไม่ใช่มีแต่ข้าวต้มผัดนะเนี่ยมีไอเนี่ย
ข้าวต้มผัดขนมจีน
ไอ้นี่เนี่ยไอ้ข้าวต้มผัดเนี่ยเอาไปกินกับกาแฟตอนเช้า แล้วพอสัก3 โมงนี่มึงก็เอานี่ เด้อ รีบออกมาเอานี่ออกกามานี่มาเอาตรงนี้เนี่ยมีขนมจีนด้วยนี่อยู่ตรงหลังเส้นเทศบาลเนี่ย
เออหน้าเทศบาล
เดี๋ยวนะ <laughs> ดูคนทำเนี่ยระดับมือโปรนะเนี่ย
เออดูคนทำแจ๋วแม่คนทำสวยด้วย
สวยด้วยเนี่ยเห็นไหม
พูดเก่งด้วย
คุยเก่งด้วย
พูดเก่งด้วยบอกเขาเลย
สวยและเก่งบอกเลยนะ ซื้อไปแล้วไม่ได้โม้อย่างเดียวนะซื้อแล้ว <laughs> ไม่ได้พูดปากเปล่าใช่ไหม
เออ
ซื้อไปแล้วเนี่ย
เธออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
50ค่ะ
โอ้โหแต่ยายก็75แล้ว
โอ้ยไม่ใช่ยายหรอกเราก็ห่างกันไม่เท่าไหร่หรอก50กับ70จะห่างกันตรงไหน เออเนี่ย แต่พระยังทำไม่เป็นนะ ทำไม่เป็นนะข้าวต้มผัดทำแล้วมันดิบ
ใครทำไม่เป็น
นี่ไง ไม่งั้นไม่ได้ซื้อกินแล้ว <laughs>
เวรกรรมของกู
เวรกรรมของกู ทำไม่เป็นจริงๆตอนเราไปคั่วให้มันนิ่มอ่ะ
อ้าวเธอก็นั่นกะทิดีก่อนดิลูกเคี่ยวกะทิดีก่อน
เออแล้วก็เอาไปแช่กับข้าวเหนียว
แช่ข้าวเหนียว แช่ข้าวเหนียวไว้แล้วก็เอาเกลือน้ำตาลใส่เกลือกับน้ำตาลละปนไปก่อนเกลือน้ำตาลปนกับกะทิก่อนเค็มเราจะเอารสอะไรหวาน
เนี่ยเขาบอกสูตรเลยนะ
รสเบนซ์รสเก๋ง
รถเบนซ์รถเก๋ง เอาดิแม่ค้า
เออเอารถเบนซ์ก็ได้เอารถเก๋งก็ได้ลูก
เอารถเบนซ์ก็ได้รถเก๋งก็ได้แล้วก็ไป
รถเบนซ์รถเก๋งได้หมด
เหมือนไปทำให้มัน สุกในหม้อหน่อยนั่นแหละ หนูเคยทำแต่ว่ามันออกมาแล้วมันเหมือนกับว่าข้างในมันยังแข็ง
ตรงไหนเธออยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ซอย25เนี่ย มันเป็นงานใหญ่นะทำขนมเนี่ยมันไม่ใช่งานเล็กนะ เออไม่บอกเลยมัน
กลับแล้วขับรถโอ้โหแล้วเดี๋ยวตูน
<laughs> ไปก่อนแม่ค้าแบบนี้ละ <laughs> ขอบคุณนะอย่ารีบนะเฮ้ยอย่ารีบนะรีบมาซื้อเดี๋ยวจะหมดอีกชั่วโมงหนึ่งหมดแล้วนะเนี่ยอดนะอดนะบอกเลย